เอาครับทุกคนครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ CLOUDM นะครับผม ก็เสียงแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีเป็นหวัดนะครับรอเล่นนะครับ ผมได้ทำการยึดช่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งของพวกนี้ก็กรรมสิทธิ์เป็นของผมนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องของผมนะครับ นะฮะก็ไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าผมยึดเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไงก็สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกท่านนะครับ คนผู้ชมทุกท่าน วันนี้
ไอ้
อ่ะรีบจังอ่ะโอ้โห
ไอ้รีบจังอะนายโอ้แผนแตกเลยโอ้ย
โทษที
โอ้
นาย
กูรีบยึดช่องอ่ะ
ไม่ โอ้
โทษที
นะครับ ก็กลับมาพบกับเราเหมือนเดิมครับสี่คนนะสี่สหายนะครับ
กดผิด กดผิดนะ
ได้
สี่สหายเรียบร้อยนะฮะ
โอเค
โทษทีนะกดผิด <chuckles>
ก็ วันนี้เราจะมาทำอะไรวะ
ก็ เราวันนี้เราจะทำประตูเชื่อมนรกเป็นประตูลิงก์ Nether
ก่อนที่เราจะไป
ลิง
Nether เนี่ยเราผมว่าเราคือเราไปตาย
ลิงก์เหอะ
Nether กันประมาณสัก20รอบได้ไม่ต้องห่วงนะ
กูว่ากูเกิดปัญหาละ
ใช่ อะไรเหรอ
เห็นตรงฟาร์มไหม
เห็น
มันเป็นตอนนั้นมัน zombie pigman เนี่ย เอาเอ้ย เอ้า หาย
What
เอ้า
Invisibility
เอ้า
<chuckles>
เอ้า
อะอะไรวะ
หายไปแล้ว
ก็บอกแล้วมัน
อ๋อ
เออ
Invisibility ยังไงล่ะเพื่อน
กูว่าเมื่อกี้
อะไรวะ
ซอมบี้ pigman แม่งไปผสม
เอาเปิดมาก็หลอนแล้วเปิดมาก็หลอนแล้วครับ
ซอมบี้ pigman ไปผสมพันธุ์กับ
โอเคผู้ชมมาสวัสดี คุณผู้ชมอีกรอบนะสวัสดีวันนี้ ก็มาต่อกันอีก EP นะ โดยวันนี้เรามี
คือ
plan จะทำประตู Nether Link ลิงก์ไปที่ต่างๆลิงก์ตรงฟาร์ม spawn monster ที่เราทำไว้ แล้วก็ลิงก์ตรงท่าเรือที่อยู่ตรงนู้นน่ะซากเรือใครจำได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปไอ้นี่ด้วยวิลเลจเจอร์เราจะได้ไปซ่อมประตูที่วิลเลจเจอร์
ฮะ เจอ ทำลิงก์ตรง บ้าน villager หมู่บ้าน villager โอเคตอนนี้เดี๋ยวพาเข้าไปรับชมแบบคร่าวๆก่อน ปิ้ง นี่เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น <laughs> ก็จะมีลิงก์ตรงนู้นที่เป็น ฟาร์ม EXP แล้วก็ลิงก์ตรงนี้เป็นหน้าบ้าน แล้วก็ลิงก์ตรงนู้นน่ะเป็นประตูหลักที่เราเคยใช้ตลอดก็จะเป็นลิงก์ตรง อะไรนะ ท่าเรือที่อยู่ข้างในสุดนู่นน่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู เข้าแล้วเข้าแล้ว ปึ๊บเข้าให้ นี่นะ ลิงก์กัน ความคิดนี้ขอยกเครดิตให้คุณฟิลเลยครับ คุณฟิลนี่
แน่นอนครับ
เขาเป็นคนคิดค้นไม่ได้คิดค้นหรอกมันแค่ ทำขึ้นมา
มันแค่รู้วิธีทำ
มันแค่รู้วิธีทำมันก็เลยทำแล้วส่วนพวกผมนี่มัน ไม่ค่อยได้พกสมองมันเลย ทำไม่เป็น
อ้าวนี่ไง Villager อยู่เนี่ย
ไป
ใช่
ผมมีหน้าที่แค่
ใช่
หาจ๋า
ใครอยู่นั่นวะใครวะน่ะ
อยู่ ใน Nether
ฟิลเหรอฟิลมานี่ฟิลฟิล
อะไรไหน
หลังมานี่หันหลังหันหลังกำลังหันเดี๋ยว
แล้วก็ผมมี
เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่มา
หน้าที่เดียว
ที่ไหนอ่ะ
นี่มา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 นี่
คือ
ไหนอ่ะ
ทำโดม ครอบ
อัปเปิ้ล
Nether Link เอ้ยโอ้โห ใจเย็นนะทำทางเชื่อมไงวะเนี่ยกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาวิเลจเจอแล้ว
ชึบ
เนี่ยเห็นไหมกู
สวยดี
ไอ้เมฆมาวิเลจเจอแล้ว
รวดเร็วทันใจปะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีแล้วดีแล้ว
รวดเร็วทันใจมะ
ดีแล้วแป๊บนึง
รวดเร็วทันใจพวกมึงไหม
ปิด Nether กันปิดตัว Nether กัน
โอ้โหไฟอภัยสอง
ชั่วคราวทุกคนไม่ต้องห่วงอันนี้ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวประดับสวยๆแน่นอนไม่ต้องห่วงอันนี้ชั่วคราวไปก่อนชั่วคราวไปก่อน อันนี้งานรีบ
คุณ
อ๋อ
งานรีบ
จะได้เห็น
อ๋อ
สวยงามตระการตา
โอ้โหเพราะว่ากูไปตี villager มันก็เลยกดราคาของกูเช็ด
<laughs>
โอ้โห
ดีนะกูยังไม่ตีมันกูไม่ได้แตะต้องมันเลย
โอ้โห ไอ้ชายมึงคิดดูนะ
อ่ะ
จาก 16ใช้ 31อะ
เฮ้ยในอนาคตเราจะทำฟาร์มเหล็กกันใช่ไหม
ไฟอภัยอะไฟอภัยอะ
ใช่เราจะทำฟาร์มเหล็กกัน
ไฟเอสเปกอะไม่ใช่ไฟไฟเอสเปกอะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มันใช้ diamond จากเดิม16ใช่ไหม
อ่ะ
มันขึ้นเป็น32เลย
สวย diamond เหรอมันใช้ diamond เลยเหรอ NPC
ไม่ใช่ diamond emerald อะ
เออเหี้ยตกใจเลยเหี้ย diamond เลยเหรอวะ
31 31อะเฮ็ดเป็ด
31 เหรอ
กะกะขูรีดขูดเนื้อกันปะเนี่ย
อิ่มๆแล้วเพื่อน31อันเนี่ยอิ่มๆแล้ว
เดี๋ยวกูเอานี่มาเดี๋ยวกูเอากระดาษมาแลกก่อนเดี๋ยวกระดาษกูเยอะมากเลยกูเดี๋ยว <laughs>
NPC นะอิ่มอ่ะมึงไม่ค่อยอิ่มอ่ะ NPC อิ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอแน่ ABC มึงจะเจอดงกระดาษกูกูอุตส่าห์ดูแลรักษาต้น ไอ้นี่ของกูมาอย่างดีมึงเอาไปเลยกูจะถวายให้มึงตัวเดียวเลย
สุดยอดเลย มึงนี่มันสุดยอดจริงๆเราจะลิงก์ตรงไหนอีกอ่ะ
นั่นไงมึงเห็นมึงเดินลงไปชายเดินมองมองหน้ากูชายมองหน้ากู
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Look at face me look at face me now
อ่ะ
now you look at face me
อ่ะ
เดินไปทางเดินไปทางเดินไปทาง
เห็นแล้วตรงนู้นอ่ะลิงก์ ตรงนู้นเห็นแล้วลิงก์ตรงนู้นเห็นแล้ว
แม่คิวนั่นแหละ อันนี้คือ village ใช่ไหมเพื่อน
อันนี้เป็นบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านอันนี้หน้าบ้าน
บ้านอันนี้คือหน้าบ้านอันนี้คือหน้าบ้านยกเลย
ใช่ใช่เอาป้ายมาติดด้วยนะ
อ๋อไฟ ไปเผา
อย่าลืมเอาป้ายมาติดนะทุกคน
ไฟเผา ไฟ
จะได้ไม่หลง
ไฟไฟเผา
ใครจะจุดไฟเผาอ่ะ
ไอพี่มันจุดไฟไว้ไงกูเดินไปเหยียบไปเฉยแล้วโง่ไง
โง่เองไอ้เหี้ย
เออมันสวยไงมันสวย
<chuckles> ให้มันสวยแต่กูเดินไปเหยียบเอง <chuckles> กูโดน
เฮ้ยเอาต้นไม้ใน Nether ไปปลูกด้วยดิมันปลูกได้ปะ
มันปลูกไม่มันปลูกขึ้นเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันปลูกไม่ขึ้นอะมันต้องใช้ดิน Nether อะแต่ดิน Nether เวลาเอาออกมาวางแล้วอะมันก็จะกลายเป็นธรรมดา ไอ้ที่มันโดนไฟแล้วไม่ไหม้อะ
ไม่แบบ ตัดไม้ออกไปประดับเองอ่ะตัดไม้ออกไปประดับเองอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าตัดไม้ไปได้นะไม้ไปได้
ได้ใช่ปะเฮ้ยประดับดีประดับดีประดับดี
ได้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 
เอาดิ
ว่ามึงสถาปนิกอะมึงทำไปเลยกูเป็นแค่กรรมกรกูไม่สนใจหรอก
เดี๋ยวเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวจะแก้เองทั้งนั้น
<chuckles>
คุณกรรมกรครับคุณช่วยไปลิงก์กับที่อื่นๆด้วยครับผม
มึงจะทำมึงก็จัดการ ไม่ว่างกูทำอันนี้อยู่ <chuckles>
เอ้าเหี้ยบอกตัวเองเป็นกรรมกร
ไม่ไอ emerald อยู่ไหนอะไม่ใช่ emerald กูไม่ได้หา emerald
แล้วตรงนี้ลิงก์ไงดีวะ
กูหานี่
อืม
ตาย
นี่ไอ้แม่กูอยากไปบ้านมึง
มันอร่อย ฮะ
กูอยากไปบ้านมึง
มึงจะมาทำอะไรบ้างกูมึงจะมาข่มขืนกูเหรอ เชี่ยกูยังหลอนกับ EP
ใช่ไป
คิดถึงมันอะ
2 ไม่หายนะที่มึงร้อง อะไรร้องเพลงใจเกเรเนี่ยกูรู้สึกหลอนอยู่นะ
ห้ามทีกู
ห้ามตัวเองไม่ได้สักที
ไม่ ให้รักเธอ
รู้สึกหลอนอยู่เลยนะไอ้นั่นอะ
<chuckles> จะทำยังไงใจมัน
ฉันยังกลัวอยู่ฉันยังหวาดกลัว
<chuckles> หัวใจฉัน
กลัวกลัวกลัวไอ้เล่นเกมอยู่จู่ๆแม่งหันมาแล้วเฮ้ยเพื่อนสนใจไหม
มันเกเรทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอโดนแน่ใจกูบอกเลย
กูโดนแน่
ตุ๋ยแน่
ตกทรงแล้วกูโดนแน่ๆ ไม่น่ารอด
มึงนอนหน่อยดิ
คิดยังไงกับการเอาไม้กันลาวาเพื่อนไม่เป็นไรใช่ปะ
นอนนอน มึงนอนให้กูหน่อยนอนให้กูหน่อย
นอนไงอะใน Nether
เดี๋ยว
ก็ออกไปสิ <chuckles> ออกจากนอก Nether ดิ
อยู่บ้านพีซี <chuckles> นอนใน Nether เลยนอนใน Nether นอนใน Nether เชื่อกู <chuckles>
<laughs> ไม่มีเกาะเว้ย เรามีเกาะกันเดี๋ยวกูนอนให้
มึงได้กลับบ้านแน่ อ้าวตกโลกไปแล้ว <chuckles> ตกโลกไปแล้วโอเค
อ๋อไม่มีอาหารอ๋อมีอยู่นี่หว่า สวยงาม
กูหน่อยดินอนให้กูหน่อย
แป๊บนึงกำลังกลับไปแล้วไอ้บิวมันจะนอนไงไอ้บิวมัน
มันถ้ากูขุดออก
AFK อยู่
มึงก็เรียกไอ้บิวสิไอ้บิว
ตะโกน ตะโกนเรียกมันดิตะโกนเรียกมันดิบิว
เดี๋ยวนี่มันต้องเปิดงี้มันต้องเปิดงี้ ฮัลโหลครับบิว บิวอยู่ไหมครับ
ไอ้เหี้ย เสียงเจ้าอาวาสมาอีกแล้ว
อะ
เจ้าอาวาสมาอีกแล้ว
บิวช่วยมานอนหน่อย
<chuckles> อยู่จริงด้วยไอ้เหี้ย
อะพูดเหี้ยอะไรวะ
กูบอกแล้วมันต้องเปิด Echo อย่างนี้มันถึงจะกลับมา
อะไรทำอะไร
นอน มานอน
อ๋ออะไรวะ
กลับบ้านมานอน
คนกำลังฟาร์ม
กลับมา
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
ได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันได้ทีได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยว ไก่มันแย่งเตียงกูอะฟิว
<chuckles> น่าสงสารเฮ้ยไก่นอนไม่หรอ
ไก่ ไก่มันเหยียบบนเตียงกู
ไก่เรามีเตียงไม่หรอ
กำลังกลับไปไหมเนาะ
ไม่นะเตียง
ก็วันนี้ถ้าเกิดไม่เห็นกูพูดในคลิปไม่ต้องสงสัยนะกูนั่งฟาร์ม
ไม่อะ
AFK
ไม่ทุกคนมันดูมวยมันดูมวย
อ่าต้องบอกเขา
มันดูมวย
ต้องบอกเขาก่อนว่า
มันดูมวย
ต้องบอกเขาก่อนว่าเราทำที่ฟาร์ม
ทุกคน
จาก part 5ใช่ไหมแต่ว่ามันลงไม่ได้ ต้องบอกงี้ก่อนว่า part 5เนี่ยมันลง
ไฟล์เสีย ไฟล์เสีย
ไฟล์เสียแล้วมันลงไม่ได้ในกรณีเนี่ย
ไฟล์เจ๊งไป
คือเราลงไปไม่สามารถลงได้คือคุณจะเห็นว่าทุกอย่างมันดูมันเยอะไปหมดเลย
ใช่
<chuckles>
จริงๆคืออัดไปแล้วอ่ะอัดไปแล้วอ่ะแต่ render เสร็จปุ๊บ
เพิ่งรู้ว่าของ Enchant มันเต็มหมดคือมึงอัดไปแล้วแต่มันเล่น
แม่งไฟล์เสีย
มันไฟล์เสียก่อน
แล้วผมลบต้นฉบับไปแล้วด้วยมันก็เลย อย่างที่เห็น
ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะเออไม่มีตัวอย่างให้ดูต้องบอกไว้ก่อน
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูฟาร์ม
นี้เนี่ยนี้เนี่ย
นอนเถอะครับได้โปรดนอนเถอะครับเพียงแค่คุณกด sleep มึงอย่าถอดเสื้อสีใจคอไม่ค่อยดี
อืม บอก บอกใครวะ
เห็นอยู่นะไอ้บิว
ห้ามตัวเองไม่ให้รักใคร
ถ้ายังไม่นอนจะ
ไม่ทำยังไงใจมันไม่สั่ง
เฉาะกระบาลแล้วนะ
เหลือใครเหลือไอ้นายเหรอ
เหลือไอ้นาย เนี่ยมันกำลังขึ้นเตียงมันค่อมกูแล้วตอนนี้มันค่อมกูแล้ว
<chuckles>
ไอ้
นอนก่อนนอน
พวกนี้มึงจะ swinging กูเหรอ
<chuckles>
<laughs>
อืม
ห้ามตัวเองไม่รู้จักเหรอ
อืม
ไม่ต้องห้าม
ตื่นมาก็
เอง
<laughs>
โอ๊ย
โดด
โอ้โอ้
อืมไง
แม่ไปขุดค้อนกันก็ได้ว่าจะไปสร้างบ้านต่อบ้าน
<chuckles>
แบบคนพิการเลย
ที่บ้านพิการอย่างงี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าชายมันเป็นซน มันเลยเป็นอย่างงี้
เนี่ยเพราะไอ้นี่อ่ะเพราะเสาเนี่ยแง่งขิกเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
เอาล่ะเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะบ้านมันแค่เกิดการตกแต่งนิดหน่อยมันก็เลย อยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่ ก็เลยออกมายังไม่ค่อยสวย
คือไม่ มันไม่ได้อัดไว้ฮะแหละถ้าอัดไว้ก็อาจจะมีคำว่าโง่โผล่มา
มันชื่ออะไรวะ ที่มันใช้คล้าย obsidian อะ
ก็ไม่รู้ <chuckles> อย่าถามกูกูตอบไม่ได้หรอก ความชื่อ
ไม่
Flying Obsidian
เดี๋ยว
Rise of Kingdom
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดเขาไม่ให้สปอนเซอร์เขาไม่ได้สปอนเซอร์ไม่
มึงได้สปอนเซอร์เหรอ มึงสปอนเซอร์เหรอมึงสปอนเซอร์เหรอมึงสปอนเซอร์เหรอไอ้ฟิวฮะ
เขาไม่ได้สปอนเซอร์
ไม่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 
อย่าถึงได้สปอนเซอร์ก็อย่าขายข้ามช่องไม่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 
พูด <unintelligible> ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามขายห้ามขาย
<chuckles>
ไม่เราก็เอา
เสียงมึงไม่ไหวแล้ว
จะเอาค่าโฆษณาให้พวกนายด้วยไง
โอ
เฮ้ย
้น่ารักจังอ่ะน่ารักแต่เมื่อไหร่เนี่ย
What
อะไรครับเนี่ย
<laughs>
What the hell is this
นี่แหละ โอ้ย
ใครอยู่ตรงกูวะ
ไม่มี
ใครอยู่กับกูอะชายเหรอ
แหมกูว่านี่ถ้ากูแบบต่อพลาดแบบว่าล่วงลงไปในลาวาลาวาเลยแหละ
ว้าเลยเหรอ <chuckles>
เออโคตรหลอนเลยไม่ไหวแล้วอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยในหมู่บ้านมีแค่สี่คนเหรอวะ
เสียงไม่สามารถแล้วอะเสียง
ฮะ
หมู่บ้านมีแค่สี่คนเหรอวะกูกำลังปั๊ม NPC อยู่
หมู่บ้านไม่ได้มี 4คนจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่นายสังหารโหดไปแล้ว
ได้ละหนึ่งคน
อื
ไง
ไม่สั่งอาหารไปทำไมล่ะกูจะทำร้านค้าไอ้ห่าลาก
มค่ะ ยังไม่เห็นทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
เน็ตระเบิดทีเสียงหายเลยเหรอ
เออเน็ตระเบิดโอ้โหทุกคนอยากจะเผา AIS มากเลยเนี่ยไม่ได้นี่คือเรื่องจริงนะเน็ต AIS แม่งล่มวันนี้
<chuckles> มันเนี้ย
จะอัดตั้งแต่นี้แล้วอ่ะ จะอัดตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะโอ้โหดูเน็ตสภาพเน็ตโอ้โหหายไป2 ชั่วโมงได้อีกที
เฮ้ยโอ้โหเราว่าเขาขนาดนี้ถ้าเกิดเขาเข้ามาเป็นสปอนเซอร์อะจะพูดว่าไง
โอ้เน็ตคุณดีมากครับผมเน็ตคุณแบบว่าสุดยอดเลยผมรับประกันนะเน็ตเร็วแรงเต็ม speed
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่สปอนเซอร์อะ
คุณเน็ตแม่งกากเหี้ยเลยวะเหี้ยวันนี้แม่งก็หลุด
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไม่ได้เรื่องเลย
อืม
เน็ตอะไรก็ไม่รู้
กูว่าพูดไม่ได้นะกูใช้ AIS เหมือนกันชิบหายแล้ว เออถ้าใช้ทรูจะไม่บ่นเลยไอ้สัสใช้ AIS เหมือนกันเหี้ยเฟรมแม่งสว่างจริง
วันนี้แม่งจู่ๆนึกจะหลุดก็หลุดอ่ะโอ้
ไม่ แต่ว่าใช้ ได้ก่อน พายุเข้าตามกรมอุตุวิทยาเข้าก็แบบว่ามีพายุเข้า แต่จะล่มก็ไม่แปลก
โอ้ ข้ากลับมาแล้ว
กรมอุตุนิยมวิทยาใช่เปล่ามันขึ้นเปล่าวะ
นี่ไงเออไหนๆก็มาแล้วนี่ทุกคนฟาร์ม อันนี้เป็นฟาร์มแมงมุมเออได้ EXP เนี่ยดูจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วเนี่ยติ้งติ้งติ้งรัวๆแล้วเนี่ย เออเนี่ยดูเนี่ยไอคนที่มันไม่ยอมทำอะไรมาแต่ฟาร์มเลเวลเนี่ย เออ เอาเยอะดิ
ไม่จะบอกว่าไม่จะบอกว่า
อะไร
จมลาวาไปแล้วอะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวนะบอกไว้ก่อนไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยทั้งระเบิดทั้ง pickaxe กูไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เพราะว่าเลเวล
ซิลซิลทอสในกล่องน่าจะมีอีกอันนะฟิลไปเอาได้นะ
ไม่กูไม่ได้เอา silk touch เว้ยกูจะเอา ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยกูทำใหม่ก็ได้
เสียงละถวยแล้ว
มันปากไหลอะไรไอ้
ก็จะใส่
ไม่น
เหี้ย
สมุดดิ
ะเพื่อนเสียงละถวยแล้ว
กูยังไม่ได้จับเลยอ่ะ
ใช่ๆกูเอาไปใช่จุ่มลาวาไปแล้วใช่ๆแก้ระเบิดแล้วก็จุ่มลาวา
แบบว่าเอาไปลงไปสวิมดูลาวาแล้วหรอ
มันไปชูนิ้วโป้งอ่ะดิไอ้นายมันไป Nether ปุ๊บมันชูนิ้วโป้งเลย
เออมันก็โกงไป ลาวา
เป็นนิ้วกลางเลย <chuckles>
<laughs>
อ่า
เฮ้ยนี่ต้องเปลี่ยนทางต้องเปลี่ยนทาง
สนุกก็ต้อ
เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชอบเลย
นี่ไงละโอ้ย
ไป
โอ้ย เพื่อน
<chuckles>
เพื่อนกูไม่สามารถตอบโต้ได้ไม่สามารถตอบโต้ได้
โอเค สู้ไม่ได้หรอ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ไม่มีธนู
เริ่มไม่ได้หรอเริ่มสู้ไม่ได้หรอ
ไม่มีธนูแล้วอ่อนแอตอนนี้ไม่มีธนูแล้วอ่อนแอสุดๆขุดบล็อกเลยแล้วกัน
ธนูไปไหนเหรอครับมีคนดูถาม
ธนูก็อยู่ในกล่องไงเก็บไว้ในกล่อง
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่อง
อ๋อ
เก็บไว้ไงกล่อง
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องยังธนูมันกูเก็บมาให้แล้วธนูมันอะ คือกู
<laughs> แล้ว
แค่ไปหยิบมาแค่พูดคำว่าหยิบมาแม่งเทเลกูก่อนเลยแม่งตีพิงบึก
แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ไปเจออะไรมาเหรอครับทำไมถึงดูแบบห่วงธนูขึ้น
<clears throat> ชูนิ้วโป้งไงละรออะไรละ
<laughs>
จุ่มลาวาไปแล้วครับผมไม่จุ่มลาวาด้วย
ไปเล่นเตอร์ตีสมาไปเล่นเตอร์ตีสไปเล่นเตอร์ตีสแล้วจุ่มลาวาไปชูนิ้วโป้งไปทีนึง
โดนนี่ เออ
ชูนิ้วโป้งไม่
ดูนิ้ว
ตอนไปก็
ละมือ
โป้งแล้วยิ้มเลย
พูดว่าเอา be back นะตอนกลับไปชูนิ้วโป้ง
<chuckles>
<laughs>
เอาไปแหวก
I'll be back
ตอนไปได้อย่างเท่กลับมาลงลาวา ข้าขออภัย
เทเลกลับมันเทเลกลับมันไกลไง
เอากลับผิดที่
นายไปนอนให้ดู
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเรือไปก็ได้
ใช่ไหมนาย
ทราเวลโลกา
ใน Nether มันนอนได้ใช่ไหม
นอน
เดี๋ยวนายไปนอนให้ดู
ได้นอนได้ ใน Nether นอนได้ใน The End ก็นอนได้เหมือนกัน มันนอนได้ทุกที่แหละเขาแค่มีเตียงขอแค่มีเตียง
เออเดี๋ยวเนี่ย เออ ขอแค่มึงง่วงก็นอนได้อะ
ขอแค่ง่วงก็นอนได้แต่น้อย
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้นายมึงกลับมาเร็วกว่ากูได้ไงเนี่ย
มึงช้า
กูอุตส่าห์พายเรือด้วยความเร็วสูงเหนือเสียงความเร็วแสงมาด้วยความรุนแรงเหนือเสียงความเร็วสูงเลยด้วย
พูดอะไรวะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไปนอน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 
กูถลุงเอ็มเล่าเราเล่นอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวหมดบ้านเรียบร้อยแล้ว
นอนกันเถอะนอนกันเถอะ อุ้ย
ไม่มีเตียงขุดหินอยู่
ยังไม่ เอางั้นจะนอนทำไมล่ะ เอาแล้วบอกให้กูกลับไปนอนเพื่ออะไร
เออให้นาย
โอ้ ไปๆๆกูเอาดาบแล้วไอ้เหี้ยกูไปดาบไป
<chuckles>
อะไรวะ
ตี Squid ก่อน
เสียเวลา
NPC กูต้องการแลก Squid กูจะต้องมี Squid ให้มัน
ไปขุดหินดีกว่า
ไอ้มีดาบแล้วกูวะ ไม่ได้เกิดฟังกับลิ้น
ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ไปได้เวลา fast skip
Wood and Quill Quick Pack
บุ๊กอะไร ควิกแควกแควกควิกริ้วคุรุกรา
อ๋อใช้หมุดกับ Feather ไอ้หนังสือที่เขียนได้อะ <clears throat>
อ๋อ
ครับดิครับง่าย
ทำง่ายง่าย Feather กูมีแบบเป็น stack อะ <chuckles>
เหลือๆขนไก่อะ
ไม่รู้จะเอาไปทำเหี้ย <chuckles> ขนไก่อะ
ขนไก่อะเหลือๆเลย
กระดาษกูครับกระดาษกูครับไว้เยอะมากเดี๋ยวไปเก็บมาให้
กูใช้หมดแล้วกระดาษมึง
โอ้โหแม่ มึงนี่แม่ง
โอ้ย
กูใช้หมดแต่แล้วกูก็ไปค้ามาใหม่
อะไรเป็นไร
กูโดนหมูตี
โอ้
โอ้
เรื่องธรรมดา อ๋อ
โอ้
นี่ นี่ก็เรื่องธรรมดาเหมือนกัน
<chuckles> คลิปนี้มึงเอาคนแรกเลยเหรอสวิมทูลาวา
มันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไร
<chuckles> มีอะไรสำคัญบ้างในตัวน่ะ
อืม
กูโดนหมูตี
กินทั้งหมด
มีอะไรสำคัญบ้างในตัว
มี
หมูตีพ่อมึง <laughs> หมูตีนั่นเหรอหมูตีก็ไปเก็บของไงสิชาย <chuckles>
อืม
นานขนาดนี้เดี๋ยวหมูก็ respawn แล้วล่ะ <chuckles>
โอ้โห respawn ของอ่ะ
เฮ
respawn เหี้ย
ีย
Swim into lava มันจะมี respawn ห่าอะไร ใจเสียงมันตัดมันไม่รู้เรื่อง <chuckles> มึงตะโกนว่าอะไร
กูได้ยินเสียงคนกรีดร้องว่ะ
ไม่กูไม่ได้ตะโกนอะไร กูไม่ได้ตะโกนกูไม่ได้ตะโกน
<laughs> มันทำหินทั้งหมดที่มันพกมาหายทั้งตัวเลยอย่างตรงนั้นน่ะ <chuckles>
ขอเวลาสัก 4-5 ปี แป๊บเดียวแหละ 4-5 ปีไม่นาน
กูภูมิใจตัวมึงจริงๆ
แน่นอนต้องภูมิใจตัวกูอยู่แล้วเพื่อน บิวเหมือนบล็อกจะไม่พออีกแล้วว่ะบิว
ไปทำอะไรวะ
มาดิมาเอาขุดโยกมา
ทำไมกูแลกกับ NPC หมดแล้วทุกอย่างเลยได้
ทุกอย่างเลยเหรอ
<chuckles> ทุกอย่างเลย
everything เลยเหรอ
Everything NPC แล้วมันแลกหมดแล้วแลกมาหมดทุกอย่างแล้วนะมันมี Fire Aspect 2 Point 2
อ๋อ
แล้วก็ไอของหน้าไม้ที่ดึงเร็วดึงสลักเร็วขึ้นอ่ะ
จุกจุก
อืม เฮ้ยเพื่อนกูมีอะไรจะให้มึง
อ่ะ
นะ
คืออะไรวะ เวท
ด้วยความรักจากกูเลยนะ
โอเค รักสุดๆ
<chuckles> รู้สึกรักกันขึ้นมาไหม
โอ้ยเชี่ยมัน warp อ่ะลูกบอลมัน warp ได้อ่ะมันโกง
<chuckles> มันโปรเหรอ
มันโปมัน
โปรเอาเหรอ
warp ลูกบอลเฮ้ยเฮ้ยประตูเข้าไม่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  เออ
ตายเพราะก๊าซ <chuckles>
โอ้วันนี้ไม่ใช่วันของมึงอ่ะ
ตายเพราะก๊าซ กูเก็บของก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย <chuckles>
ไอ้เหี้ย
กูว่าวันนี้ไม่ใช่วันของแม่งไงใช่กูปะ
ทำไมอ่ะ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds and April showers make way for happy hours and May time, June time, love time and you.
เอาล่ะหินหมดแล้วเพื่อนเดี๋ยวข้ากลับไปเอา ข้าจะตามไปหาเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
อ้าวมี diamond เหรอเนี่ย นี่กูเป็นคนฟาร์มแต่กูไม่รู้ว่ามี diamond อย่างนั้นเหรอเนี่ย
อะไรเหรอ
เปล่ากูเป็นคนมาฟาร์มเองแต่กูว่ากูไม่รู้ว่ามี diamond อย่างนั้นเหรอ
หมายถึงอะไร
กูกำลังด่าตัวเองอยู่
มึงฟาร์มอะไรอยู่
มันมี diamond ฮะ ไม่กูกำลังหาไอ้นี่อยู่กูกำลังหาอะไรนะ spawn อันต่อไปกูจะได้ทำ spawn monster ต่อ
อ๋อแล้วมึงขุดไปเรื่อยๆแล้วมึงเจอ diamond ว่างั้น
แต่กูเดินมาเดินไม่แต่กูคือเดินผ่านตรงที่กูเดินผ่านมาแล้วแล้วกูเจอ diamond กูก็ตกใจว่าทำไมมี diamond ได้วะ
นารูโฮโตะ
<chuckles>
ก็คือตาถั่วนั่นเอง
ใช่เข้าใจใช่ไหมล่ะว่าทำไมกูเดินแล้วมันมี diamond ได้ไงวะ
มัน
อ้าวแล้วทำไมกู achievement ขึ้นอยู่
อาจจะ spawn ใหม่ก็ได้นะมันอาจจะ respawn ไง
อะไรอีกอะโอ้ skeleton มึงยังไงกับกูเนี่ยฮะ
เฮ้ยมึงเจอ spawn skeleton เหรอสุดยอดเลยเพื่อน
ไม่ใช่มัน skeleton ได้ยิงกูอยู่เนี่ยช่วยกูด้วยกูจะตายแล้ว เฮ้อ
ตายอีกแล้วอ่ะ
เอาล่ะทีนี้
เลือดกูเหลือ เลือดเหลือ1 ขีดอะช่วยกูหน่อยดิ
เอาห้องนี้เป็นห้องอะไรดีนะ
ช่วยอะไรก็ได้ ช่วยส่งความกูด้วยก็ได้อะ
คิดว่ามันเป็นห้องแล้วเหรอ
อ๋อ
<laughs>
ห้องนี้ทำอะไรดีนะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
<laughs>
ห้องนี้ทำอะไรกับมันดีนะ
ใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยกู ได้โปรด
ไอบิว
ได้โปรด
ว่า
กูรู้สึกว่าไอ้นายมันฝากของฝากมาหามึง เนี่ย ของฝาก
อะไรอ่ะ
กดที่ขวา
ไอสัตว์
อะไรอะ
ของไอ้นาย ไอ้นายมันฝากมาให้
<laughs>
จริงๆมึงดูได้มันจะมีบอกอยู่ว่าเขียนโดยใคร
เอว เอว เอว
นะ
เอว เอว
อะไร
กูขออย่างหนึ่งเพื่อน
อะไร
ขอชับเดียวเลยเพื่อน
อะไรวะ
ขอชับเดียว หมายถึงมึงอะชับกูที <chuckles>
อ่า
ไม่ต้องถึงมือฟิลหรอก
อ๋ออยากกลับบ้านนี่เอง
ไม่ต้องถึงมือฟิลหรอกมือกูนี่แหละ
เออน้องไดมอนด์ใครมีฟอร์จูนก็ขุดแล้วกัน <chuckles> จะบอกแค่นั้นแหละ
ชิบหายแล้ว ลืมเอาอาหารอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูชอบลืมตลอดเลยวะ
กูก็ลืมอาหารเป็นมึงอะ
กลับไปบ้านใหม่แล้วเลือดเหลือแค่ไม่ใช่เลือดดิหลอดอาหารเหลือแค่3
เฮ้ยเล่นเหลือเท่าไหร่นะ
เปล่าเลือดกูยังเต็มอยู่เพื่อนเหลือแค่หลอดอาหารหลอดอาหารมันไม่เหลือแล้ว
โอเคโอเคโอเค
มันก็ไม่เหลือดิมันยังเหลืออยู่
ไม่ก็เดี๋ยวจะช่วยไงเดี๋ยวจะช่วยเก็บเดี๋ยวจะช่วยเก็บ
ไม่ต้องสังเคราะห์หรอก
ช่วยเก็บไงสังเคราะห์แสงวะเนี่ย
สงเคราะห์พูดผิดโทษ
อ๋อ <chuckles> ตกใจว่าสังเคราะห์
สังเคราะห์เฉยเลยกู
<chuckles>
เอาแล้วเหี้ยอัดคลิปตีหนึ่งเริ่มมีผลแล้วตอนเนี้ย ว่าอัดคลิปตีหนึ่งมีผลแล้วเหรอ
มีผลชัยชนะเหรอ
ว่าจะ มีผลให้เรากร่อยนี่แหละ
เราเป็นบ้าใช่
เรากำลังเป็นบ้าสมองกำลังฝ่อแล้วเนี่ย
เรากำลังจะเป็นบ้าใช่ บางทีเราก็เป็นบ้า
เราไม่ได้เป็นบ้าอยู่แล้วเหรอ
เราเป็นบ้าอยู่แล้วใช่
จริงๆอาจจะเป็นบ้าแล้วก็ได้นะ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องพอเพียงเท่านี้ไปก่อนก็ตอนนี้นะครับเราก็อัปเดตไปได้หลายแบบโอ้ยไปเสียหายและเสียงเริ่มหายนะครับ
ไปได้เลยแหละ
ก็ดูจากสภาพทุกคนนะครับก็
อืม ดี
สองคนก็ตอนนี้ค่อนข้างที่ดวงกุดนะครับลงลาวาไปตั้งหลายรอบเลยนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การติดตามนะครับของทั้ง4คนไว้ที่ใต้ description นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง CLOUDM ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีแค่ Minecraft อาจจะมีเกมอื่นมาด้วยนะครับนี่ผมโดนจ้างพูดมาเดี๋ยวผมแบบว่าจ้างร้อยให้ล้านเลยนี่เป็นไง
ยอดครับยอดครับ
ก็ยังไงเราสี่คน
ไอ้
<laughs> เราสี่ทหารทั้งสี่คนก็ต้องลากันต้องขอตัวกันลองต้อยพูดแล้วกูเมาแล้วโอเคครับยังไงเราสี่คนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับทุกท่านบายทำเคารพ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปปิดปิดปิดตู้
<unintelligible>